สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับเกม Roblox นะคะ เราก็ กด เข้าไปเล่นเลยนะคะ กดตัวข้างล่างนะ เราต้องรอก่อนนะคะ เราเล่นในโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้เล่นในคอมเนาะ มันก็จะมี เซิร์ฟอื่นๆเข้ามาเยอะแยะเลยนะ เราไม่ได้เล่นนานอะเราลบทิ้งกันตอนนั้นอะ แต่ อดใจไม่ไหวนะคะ อยากถ่ายวิดีโอ หรืออัดวิดีโอให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆดูกันนะคะ เราก็เลยมาอัดวิดีโอให้ดูเลย เนาะ เราไม่รู้ว่าเราจะเล่นอันไหนนะ เดี๋ยวเราหาก่อนนะ มันมีหลายอันอยู่นะ นะคะ แล้วก็ ไหนละหาย ไปนะเราก็จะมาเล่นอันนี้นะ เนี่ย ที่มันเป็น BUNNY นะคะ แล้วก็จะมาเล่นกันเลย กดเข้าไปเลยนะคะ เราเล่นเมื่อเช้านี้แล้วนะ ก็ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ แต่มันก็น่าสนุกอยู่นะ ใครบอกว่าเกม Roblox แบบว่าให้เดินเฉยๆนี่นะอะไรอย่างนี้นะคะ มันไม่ใช่นะคะ บางเซิร์ฟนะคะที่เซิร์ฟมันมาใหม่นะคะ มันโหลดยังไม่เสร็จเนาะ มัน คือแบบว่ามันยังสร้างของไม่เสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะแบบว่ามีเซิร์ฟว่างๆอ่ะ เมื่อตอนแรกอ่ะ คือแมคโดนัลล์ใช่ไหมคะ เมื่อตอนแรกมันออกมาใหม่ๆเนาะ แล้วก็งงว่าทำไมไม่มีลูกค้าไม่มีของอะไรพวกนี้ เราก็งงเนาะ เมื่อกี้เรากดไปนะคะ เอ้ย คงแบบว่าสร้างไม่เสร็จหรอกมั้ง เพราะว่า มัน เพิ่งมาใหม่เนาะ มันเลยสร้าง มันเลยไม่มีของ เราก็เลยออกจากเซิร์ฟนั้น แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟอื่นเนาะ ค่ะ แล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เครื่องโทรศัพท์เป็นอะไรกันเนี่ย แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวขอไปแก้ก่อน เมื่อกี้นะคะ ก็ไปแก้มาแล้วเนาะ เมื่อกี้เซิร์ฟค้างเนาะ เดี๋ยวรอให้มันโหลดเซิร์ฟเสร็จก่อนนะคะ เมื่อตอนแรกนะคะมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ เราให้เราเลือกอันข้างล่างนะ เราก็เลือก มีเสียงไหมคะ เสียงดังไหม เดี๋ยวผ่อนเสียงแป๊บนึงนะ โอเคไหมคะ เผื่อมันดังเกินไปไง เราเลย รอก่อนนะคะ มันก็จะวาร์ปเนาะ นี่มาแล้วค่ะนี่คือตัวเรานะคะเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไป หาตัวเราเลยจะสิงร่างตัวเรานะคะ สิง ดิ สิงเรียบร้อยแล้วนะ พอสิงเสร็จแล้วนะคะเราก็เดินเดินเดิน มันก็อาจจะแหลก หรือว่ากระตุกนิดๆหน่อยๆนะ มันก็เราก็ต้องขออภัยด้วยนะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราขอจะ มันหมุนอย่างนี้ได้อยู่นะ แต่เราขี้เกียจหมุนอะ เดินไปขึ้นทางนั้นก่อนเราไม่ได้เดินมาดูตรงนี้นะเดี๋ยวเราขอเดินไปดูก่อนนะ โหดีมาก เย้โดดสูงมากค่ะ โดดสูงมาก มีเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะ ตรงนั้นคือร้านหมวกแน่ๆเลยเดี๋ยวเราขอไปดูร้านหมวกก่อนนะ หยุดเดินทำไมอ่ะโดด จะได้ไปเร็วๆลองเดินเข้าไปดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง เราก็ไม่ได้เดินเข้าไปดูนะ เราเดินเข้าไปดูก่อน ไหนเนี่ย ตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยไป เถอะ เดี๋ยวเราจะไปเราจะลองแค่ตรงนู้นดูนะ ว่ามันจะมีอะไรเนี่ยอยากขึ้นดูอะหาตรงนี้มานานแล้วนะ หามันยากมากอะ เดินมาถูกทางปะเนี่ย น่าจะถูกนะคะ เดี๋ยวเราขอเดินขึ้นไปนี่ไงนี่ไงบันไดขึ้น เราขอเดินขึ้นไปเลยนะ เดี๋ยวต่อแถวเดินขึ้นไปแล้ว มันช่างจะมาลำบากอะไรอย่างนี้นะ เฮ้ต่อแถว ก็อยู่ได้ ไปแล้วนะไปดีกว่าโดดไปหาไอ้ผู้หญิงคนนี้ดีกว่า แล้วโดดดอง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 ไปเลย ชักช้าจังเนี่ยพวกนี้ ยืนรอตรงนี้ไม่ยืนรอแล้ว โดดเข้าไปเลย ยืนรอไหมเนี่ยยืนไม่ ยืนรอแล้วโดดเลย โดดขึ้นมาดิน้อง โอ้ เราจะยืนรอตรงนี้นะ ไปดิ เออ โคตรบ้าเลย โอเค เราจะได้ขึ้นไหมเนี่ย มาละ ไปเลย เราขออยู่อย่างนี้ก็แล้วกันนะ จะได้ปลอดภัยนะ ไม่รู้ปลอดภัยหรือเปล่านะ ลงดีกว่า เผื่อมันไม่ไปให้ แล้วก็ไปเลย เราจะได้ขึ้นสักที ช้าเหลือเกินนี่ ที่เราได้นั่งแล้วนะคะ มันก็จะนับเวลาอย่างนี้ให้เรานะคะ พอนับแล้วจะมีคนขึ้นมาเพิ่มเนาะ แล้วมันก็จะหันหน้าหันหลังไม่ได้นะคะ 6 5 4 3 2 1 พอเรากระโดดนะคะ มันก็จะแบบว่ายังไงล่ะ พอเรากระโดดใช่ไหม มันก็จะแบบว่าออกมาอยู่ที่ตรงที่เรา ขึ้นนะคะ นี่เราไปแล้ว เย้ ไปแล้ว สวยไหมคะ สวยไหม สวยสนุกที่นี่สวยๆเนาะ เป็นบ้าป่ะเนี่ย โห ได้นั่งทุกอย่างเลยอ่ะ โคตรดีอ่ะ สวยมาก สวยมากๆเลย เรามาไกลแล้วนะเนี่ย เอาหมดแล้วเหรอ แกจะให้เราเดินไปไหน ถ้านั้นเดินลงมาข้างล่างก็แล้วกัน มันน่าจะมีอะไรสักอย่างให้เราเล่นนี่แหละ พอมาส่งตรงนี้อ่ะ น่าจะมีอะไรให้เราเล่นนะ เดินตามพวกมันไปปะ ตามมีอะไรให้เราเล่น อะไรอ่ะ เรือ เรือเล่นอะไร มันจะค้างแน่เลย ตรงนี้เหรอ ว่ายไป บ้าหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ย ลงไปในน้ำอ่ะ ไปไม่ได้หรอกน้ำอ่ะ เราจะเดินไปที่อื่นกันนะ โดด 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 เรา ขอไปขึ้นอันนั้นอีก มันเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ พูดไปอันนั้นอันนี้นะ ไปขึ้นต่อดีกว่า ดึง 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 เอาเอ้ย ผู้หญิงคนนี้มาแล้วเหรอ ดึง ดึง โอเค ยืนรออยู่ตรงนี้แหละ เห็นมีตัวไหนมาเลย อย่าบอกนะไปหมดเลย อ้าว อ้าว ต้องมายืนรอเปล่าเนี่ย มันใช่เวลาของเราไหม ต้องมาที่จะมายืนรอเนี่ย เดินไปไม่ได้อีก ยืนรอก็ได้ ไม่เห็นมาเลย อ้าวเงียบกิ๊บ งั้นเดี๋ยวเราขอเดินไป ตรงนี้ก่อนนะ วิ่งวิ่งวิ่งไปนะคะ ต้องขอจบคลิปกันนะคะ สำหรับวันนี้นะ เราก็ต้อง นะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากติดตามคลิปด้วยนะ